ครับ สวัสดีวันที่ 4ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ พรานเจ แกมาเจอครับผม แกก็เลยโทรเรียกอีกเหมือนเดิมครับผม ข้างบนเลยครับดำๆต้นสะเดา ย้อนแสงหน่อยเพื่อน น้ำดูป่องๆอยู่ ป่องฝั่งเดียวหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวซูมให้ดูครับเพื่อนๆ วันที่4 มิถุนาครับผม 67นู่นครับ รังนกกระจาบรังนี้เชิงจะดุครับผม จุบจับจุบจับอยู่ ย้อนแสงหน่อยครับเพื่อนๆ ต้นสะเดา ดูอีกทางครับผม ดูทางหัวน้ำไม่รู้ฝั่งนี้จะเห็นไหม ฝั่งนี้ย้อนแสงครับผม ไปทำครบครับผมลุยเลย แล้ว เป็นทึบขึ้นเลยครับ ผึ้งน่าจะยัง ไม่เป็นดีเท่าไหร่หรือยังไงก็ไม่แน่ใจครับต้องสังเกตดูจากไอ้นี่ ดูจากไอ้ นกกระจาบครับผม สังเกตดูตามนกกระจาบ เดี๋ยวขึ้นไปถึงจริงข้างบนก่อนค่อยจุดครบครับ แต่ลมแรงเดี๋ยวจุดตรงนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจุดไม่ติดลมแรงมาก ลมแรงกลัวจุดครบไม่ติดเพื่อน จากตรงนี้ไปก่อนเลย เสียบไว้ครับผมช่วงนี้เพิ่งดุ ไปครับ ครบยังไม่ติดเลยเพื่อน ใส่กวนเลยครับ โอ้ผึ้งขาวจั่วเลยครับ ดุทุกรังครับผมช่วงนี้ไม่ต้องกลัว และไม่ต้องห่วง ต้องห่วงเรื่องดุ ขาวจั่ว น้ำดอกเค็งครับโซนนี้ ออกนัวแล้วครับ ไหลนัวเลย ดอกนัวเลยครับตอนนี้ น้ำตัดไปแล้วแต่ไม่ได้กดกล้องครับเพื่อน ตัวอ่อนครับผม พอได้แบ่งกัน เดี๋ยวน้ำไปสรุปข้างล่างครับผมเพื่อน ตัวอ่อนกำลังงามเลยครับ ลมก็แรงด้วย ปกก็จะหมด บอกนะครับ มีดลงไปตรงนู้นก่อน นัวเลยครับ ต่อสนุกเข้าเลย โอเค ไปครับผมลงครับ
นี่ครับเพื่อนๆ น้ำหวาน กล้องตัดครับผม กล้องตัดหรือไม่ได้กดก็ไม่รู้ครับมองไปอ้าวกล้องไม่ทำงาน เลยไม่ได้ถ่ายตอนตัดน้ำหวานครับ ไม่เยอะครับผมนิดหน่อยพอได้สะสม น้ำดอกเข่งครับส่วนนี้ ไปหาต่อไม่เจอครับผมเจอแต่ผึ้งใหม่ ได้รังเดียวแล้วก็ฟ้าครึ้มมาครับนู่น ก็เลยกลับครับผม ฟ้ามืดมาเลยครับ ก็เลยกลับครับ กลัวหนีฝนนี้หนีฝนไม่ทันครับผม